อยากขัดมือจับประตูรถยนต์ โลโก้รถยนต์ ให้หมดคราบน้ำ และเคลือบให้มีความเงางาม ต้องนี่เลย น้ำยาขัดโลหะ WENOL เพราะเนื้อครีมมีความละเอียดไม่ขัดหรือว่ากัดกร่อนผิว ทำให้ทำความสะอาดได้ดี และมีตัวช่วยเคลือบเงาด้วย วิธีการใช้งาน ป้ายน้ำยาลงที่ผ้า และเช็ดลงบนพื้นผิวที่เราต้องการทำความสะอาด จากนั้นทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้แห้ง แล้วใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ที่สะอาดสะอาดเช็ดอีกทีหนึ่ง เท่านี้ก็เงาแวบแล้ว จุดเด่นใช้ง่ายพกสะดวกกว่าแบบน้ำ กลิ่นไม่แรง เนื้อครีมมีความละเอียดมาก ลบรอยขนแมวได้ดี และเหมาะกับการใช้งานในวัสดุที่เป็นวัสดุเคลือบ อย่างเช่นมือจับประตู วัสดุด้านในเป็นพลาสติก และเคลือบด้วยโครเมียม เพราะมันไม่กัดหรือว่าทำลายพื้นผิว จุดด้อยไม่เหมาะกับการขัดลบรอยที่กินลึกเข้าไปถึงเนื้อโลหะ เพราะค่อนข้างใช้เวลานาน และไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควร ราคาไม่แพง หลอดหนึ่งใช้งานได้นาน ใครสนใจลุงติดตะกร้าไว้ให้แล้วครับ